วันนี้เป็นวันอานันทมหิดลครับ เป็นวันที่สวรรคต
กูดักคอไว้ก่อน
ใครสวัสดีครับ
ของรัชกาลที่ 8 ครับ ไม่เรื่องวันนี้ไปจอดรถตรงวัดอนงที่สวนสมเด็จย่าพอดีเลยครับ
อนุสาวรีย์ แล้ว
เป็นแม่ท่านครับ
เฮ้ย นี่เราอยู่ที่ไหนวะ
สวนร8ครับ
สวนหลวงพระราม 8เหรอ
วันนี้วันที่ 9 มิยอนะครับ
ไหนเล่าไหนเหลาสิครับมันคือยังไงครับ9 มิยอ
วันนี้เป็นวันอานันทมหิดลครับ
แล้วมันคือยังไงนะครับวันที่9 มิถุนา
9 มิถุนาเป็นวันที่
นี่กูให้เห็นหน้าคนเล่าชัดๆ
ห้ามใช้คำว่าค้นหาจาก Google นะเว้ย
เป็นวันที่สวรรคต
กูดักคอไว้ก่อน
ใครสวัสดีครับ
ของรัชกาลที่ 8 ครับ
แล้วคุณก็เลยอยากจะเข้ามา ที่
ขี่ผ่านพอดีครับ ไม่เรื่องวันนี้ไปจอดรถตรงวัดอนงที่สวนสมเด็จย่าพอดีเลยครับ
อนุสาวรีย์ แล้ว
เป็นแม่ท่านครับ
เฮ้ย นี่มันเป็นเหตุบังเอิญนี่เหรอ
มึงคนไทยหรือเปล่าเฮ้ย
ไม่ใช่หมายถึงมันก็คือเป็นเหตุบังเอิญพัวพันกันหมดนี่เหรอ
ขอพูดคำไม่ใช่ราชาศัพท์นะครับ เป็นความบังเอิญครับ
เอออาจจะใช่เลยมีพวงหรีด
มหิดลเห็นไหม
เต็มเลยแสดงว่า
วันนี้แหละวัน
วันนี้น่าจะมีพิธีอะไรไปมีการวางพวงหรีด มีพวงหรีดจากนายกด้วยนะครับ
ในวันอานันทมหิดลครับ
อ๋อวันนี้เป็นวันอนันทมหิดลนะครับ โอ้เป็นจังหวะดีที่ เราขี่มาตรงนี้ก็เลยได้แวะเข้ามาสักการะท่านนะครับ
คือไหน
พวงหรีดจากท่านนายก
ลุงตู่
เฮ้ย นายกรัฐมนตรีสัตว์ ไม่ใช่ลุงตู่ลุงตู่เป็น องคมนตรีแล้ว
เนี่ย ของในหลวงร10เนี่ยเหลืองเนี่ย
กับอีกคนชื่ออะไร
อันนี้พระพันปีหลวงอ่ะ
วปล โอ้มีพวงหรีด
พระพันปีหลวงสีม่วงไม่ใช่สีม่วงก็ต้อง
ไม่ใช่ดิพระเทพดิ
ประเทศ
นี่นะครับมีหรีดจาก
อ๋อใช่
ในวังด้วยนะครับ
สิรินธร
นี่ยังหาเรื่องอีกแล้วเนี่ย สัตว์ คนเรานะครับ อยู่ดีไม่ว่าดีนะครับ วันนี้เรามาสักการะ
ครับผม
ก็ดีแล้วนะครับ คุณจะมาพูดจาอะไรที่มันอาจจะทำให้
ใช่ครับ
เกิดความเดือดร้อน
ผมยังไม่เห็นพวงหรีดสีส้มเลย
เฮ้ย นี่เป็นข้าราชการเขาไม่ได้เป็น
พิธาเหรอ
อ๋อพรรคการเมืองไม่มาแสดงความยินดีเองเอ้ยแล้วไม่มาแสดงการรำลึกอะไร
ข้าราชการ ไม่รู้เป็นราชการหมดเลยมึงเห็นป่ะแอบมองเขากระทรวงกลาโหม
หาเรื่อง
สมาคมต่างๆนานา
หาเรื่อง เดี๋ยวก็ไม่ทันได้มีพวงหรีดสีส้มเนี่ยอีกไม่กี่วัน
ไม่มีสภาผู้แทนราษฎรไม่มีเลยเหรอ อยู่ไกล
โอเคครับจบมาผมจบแล้วผมจบผมจบ ผมจบ ผมจบ
สะพานพระราม 8ที่มองจากมุม สวนสาธารณะ ติดกับสะพานพระราม 8 ที่มีชื่อว่าสวนหลวงพระราม 8 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่สวยดีนะครับ เราไม่เคยมองจากมุมนี้เลย
ใช่ครับ
ใครที่บ้านใกล้ๆแถวนี้ก็มาออกกำลังกายกันชิลๆเพียบ
คุณภาพชีวิตดีนะน่าอิจฉาน่าอิจฉา
แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยมีบ้านคนอยู่แถวนี้ดีครับ
ก็มีก็ต้องถัดออกไปไงฮะ
ใช่ ก็ตอนเย็นบรรยากาศดีครับ ถ้าบ้านใครใกล้ๆอยู่แถวๆนี้สามารถมาวิ่ง ออกกำลังกาย ก็จะเป็นจุด ที่ออกกำลังกายที่ได้แรงบันดาลใจดีมาก เพราะว่าวิวดี ลมดี ลมตึง
ร้านอาหารร้านนั้นชื่อร้านชมสะพานนะ ก็ดังพอสมควรนะเห็นในเพจ Facebook บ่อยๆใช่ครับ
อ๋อกินลมชมสะพานใช่ไหม
เรียกว่าชมสะพานพระราม8นั่นเอง มีอยู่ร้านเดียวเหรอครับ
ใช่ใช่
ก็ร้านนั้นแหละครับ
ใช่
เดี๋ยวเราไปจิบเบียร์ดิ
ผมไม่ดื่มเบียร์ครับ สัตว์ ใช่ไหมแต่กูว่าประเด็นนี้น่าสนใจนะ
คุณอาจจะพลาด <laughs> คุณอาจจะ
ถ้าสมมุติว่าทีวีมึงยังไม่พังแล้วมึงไม่เปลี่ยนทีวี มึงจะรอให้มันพังก่อนเนี่ย มึงอาจจะไม่ได้ใช้เทคโนโลยีใหม่ไปเลยอีกแล้วนะชีวิตนี้
เหมือนกันแหละครับมึงจะรอให้เกามึงหายเนี่ยจากชีวิตอ่ะชีวิตมึงอาจจะหายก่อนเกาก็ได้
สัตว์ นับวันนี้แม่งยิ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวดีนะ
นับวันนี้มันอยู่ยากเรื่อยๆ สัตว์เด้อ ถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณที่เข้ามาชมนะครับ